กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาเมื่อวานนี้นะคะ ที่ทางเพื่อไทยเนี่ยพยายามในการที่จะเสนอเลื่อนวาระร่างพรบ Entertainment Complex เนี่ยขึ้นมาพิจารณานะคะ ในวันพฤหัสสัปดาห์หน้า แต่ท่ามกลางกระแสดราม่าเรื่องว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่เอาวาระอย่างเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยขึ้นมาพิจารณาก่อน เดี๋ยวจะพามาดู2มุมมอง เริ่มกันที่เพื่อไทยก่อนนะคะ โดยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้ที่เสนอยติเลื่อนวาระพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าไม่ได้หมายความว่าจะพิจารณาในวันนี้ก็คือหมายถึงเมื่อวานนี้นะคะ ที่เขาเสนอเลื่อนขึ้นมาเนี่ยก็คือให้พิจารณาในการประชุมครั้งต่อไป นั่นก็คือในวันที่ 9 เมษายน เพราะว่าคิวร่างกฎหมายเนี่ยมันเยอะนะคะ รู้สึกจะประมาณ 15 ร่างได้ เพราะฉะนั้นถ้ารอตามคิวเนี่ยมันก็จะไม่ทันวันพฤหัสเขาก็เลยอยากจะเสนอให้เลื่อนขึ้นมาพิจารณาในวันพฤหัสในวันพุธที่ 9 เมษายนนะคะ ซึ่งการเสนอเรื่องนี้ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบังคับ แต่มีการสื่อสารเข้าใจผิดจากสสฝ่ายค้าน คุณอนุสรณ์ยืนยันนะคะว่าตั้งใจที่จะพิจารณายติเกี่ยวกับแผ่นดินไหว ตามที่ฝ่ายค้านเนี่ยได้เสนอยติเพื่อหาสาเหตุตึกที่สตง.เนี่ยถล่ม แล้วก็เพื่อไทยเนี่ยเขาก็ยืนยันชัดนะคะว่าทุกความเดือดร้อนของประชาชนจากเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลและเพื่อไทยเนี่ยให้ความใส่ใจแล้วก็เตรียมการอภิปรายอย่างเต็มที่ ไม่มีความจำเป็นที่เพื่อไทยเนี่ยจะเลื่อนนำกฎหมาย Entertainment Complex มาพิจารณาตัดหน้าเหตุการณ์แผ่นดินไหว ส่วนการเลื่อนกฎหมายไปพิจารณาสัปดาห์หน้าเนี่ยก็เนื่องจากเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล เอ๊ะ เพิ่งรู้นะคะว่า Entertainment Complex เนี่ยเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล ไอเราก็นึกว่า เอ๊ะ นโยบายเรือธงนี่ Digital Wallet หรือเปล่า แต่เอาล่ะ เขาว่ามาแบบนี้ เขาว่าเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล หวังสร้างรายได้ใหม่ให้กับคนไทยนะคะ ทีนี้ไปดูอีกมุมหนึ่งพรรคประชาชนนะคะ ซึ่งแม่หลายคนอาจจะแบบ เอ้าแล้วทำไมไม่เอาข่าวของพรรคประชาชนมา ทำไมเอาอาจารย์ปิยบุตรมา ก็ตามนั้นแหละนะคะ เขาก็อยู่กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ ก็เหมือนคุณทักษิณอยู่เพื่อไทยก็คลือกันนั่นแหละนะคะ อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยโพสต์ Facebook นะคะ หลังเรื่องนี้เกิดขึ้นโดยบอกว่า สารพัดเรื่องที่ประกาศหาเสียงไว้อย่างแข็งขันขึงขังเนี่ยไม่ทำมีข้ออ้างสารพัดที่จะบอกว่าไม่ทำทำไม่ได้ต้องรอบคอบใจเย็นแล้วก็ใช้สารพัดวิธีตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาบ้างส่งศาลรัฐธรรมนูญบ้างไม่ลงนามในร่างกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินบ้างต้องรับฟังความเห็นให้มากก่อนบ้างเรื่องที่ไม่ได้ประกาศหาเสียงไว้อย่าง Entertainment Complex พ่วงคาสิโนเนี่ยมีข้อวิจารณ์ท้วงติงอย่างกว้างขวางนะอันนี้ทำ ซึ่งที่อาจารย์ปิยบุตรพูดนี่ก็ถูกนะคะมันเป็นนโยบายที่ไม่ได้หาเสียงเอาไว้จริงๆอะนะคะแต่เอาละคุณอนุสรณ์บอกว่าเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลก็ว่าตามนั้นแหละนะคะทีนี้อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าเนี่ยมีข้ออ้างสารพัดว่าต้องทำนะแล้วต้องทำแบบด่วนด้วยนะแล้วก็แซงคิววาระร่างพรบอื่นด้วยอยากเห็นความพยายามระดับแบบเนี้ยนะกับเรื่องนิรโทษกรรมความผิดแสดงออกทางการเมืองยกเลิกการเกณฑ์ทหารภาคบังคับปฏิรูปกองทัพการกระจายอำนาจการแก้รัฐธรรมนูญการหาวิธีปล่อยตัวชั่วคราวหรือนำนักโทษคดีการเมืองมาคุมขังนอกเรือนจำเขาเลื่อนวาระร่างพรบนิรโทษกรรมหลายๆร่างให้มาต่อจากวาระร่างพรบ Entertainment Complex พ่วงคาสิโนในวันที่ 9 เมษายนนี้ทำไม 1. บีบให้สสพรรคประชาชนเนี่ยต้องยอมกับการเลื่อนวาระแบบขายเหล้าพ่วงเบียร์แบบนี้ 2. หากสสพรรคประชาชนไม่ยอมซึ่งวันนี้ก็ไม่ยอมจริงๆและรังสีมันพยายามสู้ต่ออีกยกด้วยการขอเลื่อนวาระร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยให้มาก่อนร่างพรบ Entertainment Complex พ่วงคาสิโนแต่ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรเขาก็ใช้เสียงข้างมากในสภาซึ่งจะขยันเฉพาะช่วงบ่ายๆพอตกเย็นเลย 5-6 โมงเย็นจะไม่ได้แล้วเพราะสสจะกลับภูมิลำเนาตนเองลงมติชนะอยู่ดี 3. 9 เมษายนเนี่ยพรรคประชาชนอภิปรายมากจนทำให้วันนั้นพิจารณาและลงมติวาระหนึ่งได้เพียงร่างพรบ Entertainment Complex พ่วงคาสิโนไปไม่ทันถึงร่างพรบนิรโทษกรรมก็เป็นความผิดสสพรรคประชาชนเอง 4. หากพรรคประชาชนอยากให้วาระร่างพรบนิรโทษกรรมได้ลงมติวาระหนึ่งในวันที่ 9 เมษายนนี้ก็จงควบคุมสสของตนพูดเรื่อง Entertainment Complex พ่วงคาสิโนให้น้อยคนอย่าใช้เวลามาก 5. แต่ถ้าวันที่ 9 เมษายนเกิดจับพลัดจับผลูไปถึงวาระร่างพรบนิรโทษกรรมก็ไม่เป็นไรพวกเขาก็จะรับหลักการเฉพาะร่างที่ไม่รวมนิรโทษกรรมคดี 112นี่คือสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรได้โพสต์เอาไว้ค่ะ